บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน เบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ผนึกกำลังธุรกิจ ในเครือกลุ่มเซ็นทรัลและพาร์ทเนอร์ธุรกิจชั้นนำทั่วประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทุ่ม หนึ่งพัน ล้านบาท เปิดแคมเปญ Summer Grand Sale สองพันยี่สิบห้า มหกรรมเซลล์กลางปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี อัดส่วนลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากกว่า สองหมื่นแปดพัน แบรนด์ และ หนึ่งหมื่นสองพัน ร้านค้า ครอบคลุมศูนย์การค้าชวนคนไทยช็อปช่วยชาติ พร้อมเดินหน้าส่งเสริมเศรษฐกิจท่องเที่ยว ด้วย magnet ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งกลุ่ม short haul long haul และ Quality Shoppers จากทั่วโลก ช่วยเดินหน้ากระตุ้นการจับจ่ายกลางปี และขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาส สองถึงสาม แคมเปญเริ่ม สามสิบ พฤษภาคม ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ และ The Esplanade รัชดาภิเษก
ครับวันนี้เซ็นทรัลกรุ๊ปนี่ก็มาแถลงข่าวนะครับเรื่องของ Summer Grand Sale นะครับซึ่งจะ support นโยบายของทางททท Amazing Thailand Grand Sale นะครับ ปีนี้จะมีการเข้าร่วมของแบรนด์มากกว่า สองหมื่นแปดพัน แบรนด์นะครับมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับกว่า outlet ของเซ็นทรัลกรุ๊ปกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน outlet ทั่วประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นการที่จะตอกย้ำถึงการที่ เราจะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น global shopping destination ของโลกนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าสิทธิประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายนะฮะในเรื่องของ variety diversity นะครับในเรื่องของ ช้อปปิ้งตั้งแต่ high end จนถึงตลาดที่เป็น โอ ท็อป นะครับมีร้านอาหารที่เป็นมิชลินมากมายนะฮะแล้วก็ร้านทุกร้านนี่อยู่ในเครือของเซ็นทรัลกรุ๊ปซึ่งเราสามารถที่จะผลักดันให้ เอส เอ็ม อี ทั้งกลุ่มใหญ่ทั้งกลางเล็กเนี่ยสามารถที่จะ ขยายธุรกิจได้ในช่วงนี้นะครับในช่วง low sale ครับแคมเปญนี้ทำมาต่อเนื่องนะฮะเป็นเวลา สิบหก ปีในการที่จะชูให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น global shopping destination ในช่วง Grand Sale ตรงนี้นะครับสู้กับประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับ ส่วนลดทั้งหมดก็จะสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในแต่ละ week เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ category sale นะฮะเรื่องของทั้งแฟชั่นทั้ง food ที่เป็นเป็นเรื่องของเซลล์ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยให้มันชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงทั้งอีเวนต์ต่างๆคือเดือน เดือนหน้าจะเป็นเดือน Pride Month นะครับแล้วก็มีการจัด Pride Month ร่วมกับ Grand Sale ตรงนี้ด้วยครับ เนื่องจากว่า Gen Z เนี่ยเป็น Trend Setter นะฮะของของของเรื่องของโซเชียลมีเดียแล้วก็เรื่องของเทรนด์ทั้งหมดเนี่ยเราก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์ Gen Z ทั้งหมดกว่า สองร้อย ชีวิตในการที่จะช่วยโปรโมทแต่ละ cat ของเรานะฮะให้กับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยได้ได้ ได้ รับรู้ถึงสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะครับ เรามาช็อปช่วยชาตินะครับช็อปเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยนะฮะแล้วก็เราไม่ไปต่างประเทศกันเนี่ยดีกว่าครับ ก็แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ในช่วงกลางปีนะฮะที่เราช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ก็เป็นแคมเปญที่ทางเซ็นทรัลกรุ๊ปเนี่ยร่วมมือกับทุกภาคส่วนพันธมิตรทั้งภาครัฐบาลและเอกชนเนี่ยในการช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น ช้อปปิ้ง global destination นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะฮะช่วงนี้เนี่ยเราต้องช็อปช่วยชาตินะครับช็อปที่ประเทศไทย เที่ยวเมืองไทยกันครับ แล้วก็ ใช้เงินที่ประเทศไทยให้เยอะๆครับ